สวัสดีค่ะ วันนี้พอดีแม่กิ่งออกไปซื้ออาหาร ของแม็กซิม่า มาให้เด็กๆค่ะ แล้วก็เลยซื้อไผ่มาให้เด็กๆด้วย ดูนะคะ พากันรุมกินกัน อันนั้นกลุ่มนี้ต้นใหญ่ค่ะ กลุ่มนี้เป็นไผ่ต้นใหญ่ กินกันเต็มพื้นที่เลยค่ะ ไม่มีพื้นที่ไหนว่างเลย ไหนสตูลอยู่ไหนลูก ฮะ สตูลอยู่มุมไหน สตูลได้กินกับเขาไหมลูก แต่สตังไม่กินค่ะ สตังไม่กิน น่าจะเข้ากินทีหลัง อันนี้คือกลุ่มใหญ่ของเรา พากันกินไผ่ แล้วก็กลุ่มนี้ด้วยค่ะ พอดีอาหารแม็กซิม่าของเราหมด แม่กิ่งก็เลยออกไปซื้อมาให้ลูกๆ แล้วก็วันนี้ก็เห็นลูกๆแม่ทองมานี่ แกล้งน้องๆทำไมลูก ฮะ คนอื่นกินบ้างสิเราเนี่ย วันนี้พอดีมื้อเย็นเห็นลูกๆได้กินอาหาร แม่กิ่งก็รู้สึกสงสารลูกๆจับใจเลยค่ะ เพราะว่าอาหารของเราก็ยังเหลือไม่เยอะเนาะที่ซื้อมารอบก่อน ก็แม่กิ่งก็เลยให้เขากินได้ไม่เยอะ เพราะว่า ให้เขากินตามสภาพแล้วแต่รู้ว่าลูกกินไม่อิ่ม เพียงแต่ว่าให้กินเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องร้องระงมกันค่ะ เวลาที่พวกเขาอยากกินอาหารเปียก เห็นแล้วก็อดสงสารลูกๆไม่ได้ แต่ยังดียังมีไผ่มาชดเชยค่ะ แม่ซื้อไผ่มาให้พวกหนูนะลูกนะ แม่กิ่งก็มีซื้อมาให้ข้างหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปให้ข้างหลังด้วยค่ะ ข้างหลังก็จะได้กินเหมือนกัน ตอนนี้แม่กิ่งก็เลยถ่ายให้ดูของ ในบ้านก่อน แบ่งๆกันกินนะลูก มันมีน้อยนะ สตูล <laughs> สตูลแทบไม่เห็นหน้าเลยค่ะ พี่ๆปิดซ้อนกันหมด อันนี้คือต้นใหญ่นะคะ ไผ่ต้นใหญ่ กินกัน นานๆจะซื้อให้เขากินทีค่ะ นานๆจะได้ซื้อให้พวกเขากินที สตังกินซะลูก สตังกินนะ แม่กิ่งก็ล้างสะอาดแล้วค่ะ ก่อนจะให้กินไผ่แล้วก็ต้องล้างให้สะอาดซะก่อน ต้นนี้ถ้าทางจะกินได้ถึงพรุ่งนี้โน่นนะคะ เพราะว่ามันต้นใหญ่ กลุ่มนี้ก็แบ่งกันกินนะลูก เรานี่ แบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยนะลูกนะของเรามีน้อยนะ ของเรามีน้อยทั้งไผ่ทั้งอาหารเลย เด็กๆกินเก่งมากค่ะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนก็พากันกินเก่งหมดเลย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแมวเด็กบ้านเรามีเยอะค่ะ แมวเด็กบ้านเรามีเยอะพอเป็นแมวเด็กเยอะพวกเขาก็กินกันเก่ง กินเก่งทั้งอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกค่ะ เพียงแต่ว่าบ้านเราเวลากินอาหารเปียกเขาจะไม่กินผสมกับอาหารเม็ด คือกินเพียวๆแต่ว่าแม่กิ่งก็จะให้กินตามพิกัดที่เรากำลังเราไหวค่ะมื้อเช้า แล้วก็มื้อเย็นตอนแรกแม่กิ่งจะไม่ให้กินแต่ทีนี้มันอดไม่ได้สักทีค่ะอดใจอ่อนไม่ได้เพราะว่า พวกเขาร้องระงมกัน วิ่งตามแม่ร้องระงมกันแม่กิ่งก็อดใจอ่อนไม่ได้ เลยต้องให้กินค่ะแต่ว่าก็จะไม่ให้กินเยอะเท่าของช่วงเช้า จริงๆช่วงเช้าเราก็กินไม่เยอะหรอกค่ะ กินตามที่ให้พวกเขาได้พอได้กิน อย่างที่แม่กิ่งเคยบอกเนาะวันหนึ่งก็ตก2 กล่อง วันหนึ่งก็ตก2 กล่อง2 กล่องกว่าค่ะ2 กล่องนี่คือ2 โหลเลย แต่ถึงจะขนาดนี้พวกเขาก็กินกันไม่อิ่มค่ะเพราะว่ามีเด็กๆ40 ชีวิตเนาะ ทั้งในบ้านแล้วก็หลังบ้าน ท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็สนับสนุนอาหารมาให้พวกเราได้นะคะ ทั้งอาหารเม็ดแล้วก็อาหารเปียกค่ะ เวลาที่อาหารลูกๆใกล้จะหมดทีไรแม่กิ่งก็เครียดตลอดค่ะเพราะว่าอย่างที่แม่กิ่งเคยบอกเนาะกำลังแม่กิ่งก็ไม่พอ และยิ่งตอนนี้ก็ วันที่15ก็จะต้องฉีดวัคซีนด้วยค่าวัคซีนก็ยังได้ไม่พอค่ะ ก็ยังไงท่านใดเมตตาก็สนับสนุนมาได้นะคะทั้งค่าวัคซีนแล้วก็อาหารของเด็กๆค่ะ ความน่ารักปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยพวกเราก็จะมีให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เห็นตลอดค่ะ อันนี้คือเป็นการรวมตัวกินไผ่กัน สตูนี่กินตั้งแต่เริ่มแรกป่านนี้ก็ยังไม่ออกค่ะ ก็ยังกินอยู่ คนอื่นเขากินแล้วก็มีโยกย้ายกันไปแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะพาไปดูเด็กๆหลังบ้านกันค่ะว่า พวกเขาจะกินไผ่อร่อยอร่อยแบบนี้กันไหม กินเยอะๆนะลูกจะได้บำบัดพวกหนูนะลูกนะ ทองเต็มอยู่ไหนทองเต็มกินเยอะๆนะลูกเพราะว่าเมื่อเช้าทองเต็มมีอ้วกหลายรอบ ทองเต็มอยู่ไหนอะลูกฮะ นี่ไงทองเต็มแม่ก็หาทองเต็มไม่เจอทองเต็มกินไผ่เยอะๆนะลูก เวลาเห็นลูกๆอ้วกทีไรก็จะเป็นกังวลค่ะ เป็นกังวลว่าเอ๊ะเขาไม่สบายกันหรือเปล่า ยิ่งตอนนี้ฝนยิ่งตกตกหยุดหยุดอยู่ตลอดเวลาอากาศเปลี่ยนค่ะ อันนี้เด็กๆหลังบ้านเราก็กินกันค่ะ มากินต้นนี้มาลูกมา มากินต้นนี้นะ แบ่งๆกันออกมา หลังบ้านก็มี2ต้นค่ะ หลังบ้านก็ให้กิน2ต้น พี่ซับแบ่งน้องๆกินด้วยนะลูก ให้น้องๆกินด้วยลูก เขากินไผ่กันพี่ซับไปวงแตกเลยค่ะ พี่ซับไปวงแตกเลย มากินต้นนี้ก็ได้มาลูกมา เร็วๆ มากินต้นนี้กันนะ พี่ซับของเรา จับจองคนเดียวเลยค่ะ จับจองคนเดียวเลยไม่ให้น้องๆกินเลย แบ่งน้องๆกินด้วยสิลูกพี่ซับ มองมากินมาลูกมา พี่ซับมาก็จะไม่กล้ากันค่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่ซับกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ให้น้องๆกินนะลูกนะ พวกหนูกลัวพี่ซับเหรอลูก ฮะ กลัวพี่ซับกันดูนะคะแต่ละคน อ๋อมองค่อยๆย่องเหรอลูก มองค่อยๆย่องครับ เอาพี่ซับมากินต้นข้างหลังแล้วค่ะ ให้พี่ซับมากินต้นข้างหลังละ ไหนไหนพี่ซับไปอยู่ข้างหลังแล้วลูกพวกหนูมากินต้นนี้มา เร็วๆมากินด้วยกันเร็ว เดี๋ยวเด็กๆก็คงจะกินนะคะ ตอนนี้พี่ทิวกับพี่ทองเอกจับจองก่อนใช่ไหม พี่ทองทิวกับพี่ทองเอกจับจองก่อนครับไปมองไปกินไปลูกป่ะ มองกินได้นะลูกนะ ยังกล้าๆกลัวๆแต่ถ้าพี่ทองซับอยู่จะไม่ค่อยมากันค่ะกลัวกัน แต่ถ้าพี่ทองซับไม่อยู่ก็จะเริ่มเข้ามากัน กินซะลูก มองกินนะลูกนะไม่ต้องกลัวนะ ลิซ่าก็กินเยอะๆลูก นี่มีแกล้งพี่เขามีแกล้งพี่เขา